มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ชาวบ้านแห่พากันไปเก็บเห็ด วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่มีฝนตกในหลายพื้นที่ของจังหวัดสกลนคร ส่งผลให้เทือกเขาภูพาน ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ไร่ หรือ หกร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ตารางกิโลเมตร เริ่มเขียวขจี ชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้บรรดาของป่าทั้งหลาย เริ่มออกดอกออกผลกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเห็ดนานาชนิดที่กินได้ รวมถึงของป่าอาหารพื้นบ้านทั่วไป เช่น หน่อไม้ ผักหวาน และผักชนิดอื่น ๆ ที่กระจายกันขึ้น ในบริเวณอุทยานแห่งชาติภูพาน ดังนั้นเมื่อถึงฤดูกาลชาวบ้านจึงรวมตัวกันนำตะกร้า และเสียมออกตระเวนไปตามป่าบนเขาภูพาน เพื่อเก็บเห็ด โดยเห็ดที่กำลังออกตอนนี้ประกอบด้วย เห็ดกอ เห็ดผึ้ง เห็ดละโงก เห็ดไข่ เห็ดเผาะ เห็ดดิน เห็ดน้ำหมาก และเห็ดบดเป็นต้น ซึ่งคนหาเห็ดรวมตัวกันเป็นรถปิกอัพ และรถบรรทุกหกล้อ เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ มหาสารคาม บึงกาฬ มุกดาหาร และนครพนม วันละหลายร้อยคนกระจายกันเต็มป่า เดินวันละนับสิบกิโลเมตร บางวันข้ามเขาวันละ สองถึงสาม ลูก ซึ่งก็แล้วแต่สภาพอากาศหากวันไหนฝนไม่ตกก็จะเก็บเห็ดได้มากครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ